สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ลงพื้นที่เพื่อรับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนละมุดตำบลท่าตอ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ต้องต้องเข้าใจค่ะคนเราอ่ะบางอย่างอ่ะมันทำอะไรอ่ะมันขึ้นอยู่กับกำลังใจด้วยนะ อ่ะปลูกไปบำรุงไปรดน้ำลากสายยางเหนื่อยไปแต่ละมุดขายไม่ได้ กำลังใจเป็นส่วนสำคัญสำหรับคนรุ่นเก่าที่เป็นเจ้าของสวน
ช่วงละมุดตอนนี้มันจะออกลูกยากหาลูกยากครับ มีก็ไม่ไม่ดีมากเท่าที่ควร
นอกฤดูแล้ว
นอกฤดูคือ
แล้วแล้วก็ไม่หวาน
จากการลงพื้นที่ดังกล่าว ได้รับทราบถึงข้อมูลปัญหา และความต้องการของกลุ่มเกษตรกร ได้แก่ ปัญหาผลผลิตที่มีปริมาณมากแต่ไม่ได้มาตรฐาน เป็นสินค้าตกเกรดที่ไม่สามารถขายผลสดได้ เกษตรกรจึงมีความสนใจในการนำผลผลิตมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่า สร้างรายได้เสริม และต้องการเพิ่มช่องทางการตลาด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงร่วมกันกับสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เพื่อจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการและพัฒนาผลิตภัณฑ์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนละมุดตำบลท่าตอ ณ บ้านลิเก ตำบลท่าตอ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผ่านไปติดต่องานราชการที่ศาลากลาง แวะหาสภาเกษตรกันนะคะ เราจะมีอะไรที่บริการท่านได้บ้าง หน่วยงานเราก็จะเป็นหน่วยงานที่ประสานส่งต่อ วันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะคะ
หรือเกษตรวิทยานี่แหละนะอาจารย์กบนะคะกับอาจารย์พาสองท่านก็จะมาเป็นวิทยากร ในเรื่องของการแปรรูปละมุดที่นี่นะคะ
ขั้นตอนการอบรมประกอบไปด้วย การบรรยายโดยอาจารย์จากคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตร เพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนละมุดตำบลท่าตอ ในการแปรรูปละมุดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่า
เอามาแปรรูปดีกว่านะคะ อันนึงที่พูดถึงก็คือตัวอาลัว จริงๆก็มีส่วนผสมของแป้งด้วยค่ะ แต่ที่เราเห็นนะที่เรากินกันทุกวันนี้เราจะได้กินแค่แป้งกะทิ แล้วก็ใส่สีใส่กลิ่น ใส่กลิ่นอามะลิมะเลอะอะไรก็แล้ว แต่แต่วันนี้เราไม่ใส่สี เราไม่ใส่กลิ่น แล้วเราจะใช้ตัวละมุดของเราเนี่ยแหละ เป็นตัวที่ให้สีให้กลิ่น แล้วก็แถมยังได้รสชาติความหวานของตัวละมุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอาลัวก่อน เพราะว่าอาลัวทำแป๊บเดียว มีเนื้อละมุดนะคะ เราจะใช้หนึ่งกิโลนะกะทิสองร้อยกรัม น้ำตาลทรายกับ แบแซอย่างละร้อย อันนี้เราให้หวานน้อยๆ เราต้องการความหวานจากตัวละมุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นละมุดที่สุกนะ
ผมจำอย่างเดียวเลยมุดแต่ทำใจ
ถ้าละมุดไม่จะทำให้มันฝาดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้จะใช้ใช้ละมุดเยอะมาก ใช้น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ใช้แบแบแซใส่ไปทำไม
บิดหน่อยหนึ่งนะ สวยงามแล้ว นี่ค่ะรูปประมาณนี้ อ่ะ
มาใครอยากทำ ถุงมาเดี๋ยวตัดถุงแล้วก็ห่อ ลองชิมได้นะคะ
จากการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการและพัฒนาผลิตภัณฑ์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนละมุดตำบลท่าตอ เกษตรกรได้รับทราบถึงขั้นตอนการแปรรูปละมุด เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าเพิ่ม จำนวน สาม ชนิด ได้แก่ อาลัวละมุด ละมุดกวน และละมุดลอยแก้ว โดยเกษตรกรสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาองค์กรเกษตรกร และสร้างความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมต่อไป